สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับหญิงนะคะเราก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้นะคะหญิงจะพามาชมกับรถยนต์คันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นะคะคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปสุดนะคะเป็นตัว โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมรอบๆรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอชมราคาพิเศษเลยนะคะนี่เลยค่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเดิมๆนะคะมาพร้อมกับตัวหน้ากระจังโครเมียมตัวนี้เลยนะคะแล้วคันนี้เองเนี่ยมีชุดแต่งของตัว ที อาร์ ดี มาครบหมดแล้วนะคะตัวหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาสีดำแล้วนะคะแล้วก็แม็กของเขาเองเนี่ยก็เป็นแม็กตัวเดิมนี่เลย อ่าเป็นแม็กตัวเดิมของ ที อาร์ ดี เลยนะคะแม็กของ ที อาร์ ดี เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะคะออปชั่นตัวรถเนี่ยก็จะมาครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยที่ฝาตรงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะตัวประตูเนี่ยก็มี เอ็น ที่ที่ประตูสำหรับกดสวิตช์เปิดเวลาถ้าเกิดว่าเราล็อกล็อกรถอยู่นะคะก็กดตัวนี้ก็เปิดได้เลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะคะนี่เลยค่ะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทหมดเลยนะคะคันนี้เนี่ยต้องแจ้งเลยว่าสภาพป้ายแดงมากๆค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าคันนี้เองเนี่ย ไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะคะ นี่เลย รถเนี่ยต้องแจ้งเลยว่าสภาพป้ายแดงเลยเพราะว่าสวยมากๆสดมากๆนะคะ ไมล์สามหมื่นโลออปชั่นครบหมดนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูกันแบบว่าชัดๆใกล้ๆเลยนะคะว่าตัวเบาะเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้เนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าติดสีเดิมทั้งคันนะคะคุณลูกค้า ติดสีเดิมทั้งคันเลยแล้วก็ มือเดียวป้ายแดงนะคะ รถสวยมากตัวรุ่นท็อปสุด ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะคะคุณลูกค้า แล้วที่สำคัญนะคะอันนี้จะขาดไม่ได้เลยคันนี้เนี่ย หญิงขายไปเลยพร้อมตัวเลขประมูลนะคะเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมเลขประมูลนิดนึงนะคะว่าคันนี้นะคะ เลขทะเบียนประมูลเนี่ยก็คือเลขอยู่ที่สามกไก่ฮนกฮูกสองห้าสองห้านะคะกทมนั่นเองนะคะราคาพิเศษที่หญิงจะแจ้งวันนี้เนี่ยหญิงจะแจ้งไปพร้อมกับตัวเลขประมูลเลยนะคะคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงเนี่ยล้านเจ็ดกว่าเกือบล้านแปดนะคะแต่ว่าราคาในวันนี้หญิงขายพร้อมเลขประมูลนะคะราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะใครสนใจคันนี้เนี่ยต้องรีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ แล้วคุณลูกค้าของหญิง ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้แล้วนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยดูคลิปวิดีโอต่างๆของรถนะคะ แล้วชอบคันไหนเนี่ยแจ้งหญิงมาได้เลยนะคะ แล้วหญิงก็คือสามารถโอนมัดจำคันนี้ไว้เลยนะคะ แล้วหญิงก็จะล็อกรถคันนี้ไว้ให้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เมื่อโอนมัดจำมาแล้วนะคะ รถคันนี้เนี่ยเราก็จะไม่มีการขายนะคะ แล้วเราก็จะส่งไฟแนนซ์ที่อยู่สาขาต่างจังหวัดเนี่ยไปเซ็นที่บ้านคุณลูกค้าได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวถังเดิมหมดนะคะ สีเดิมทั้งคัน นี่เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็น ที อาร์ ดี แท้เนี่ยเขาจะมี ไฟมาให้ด้วยเลยนะคะ ว่าเป็นคำว่า ที อาร์ ดี นะคะ
ไฟตาแมวตัวเนี้ยบางคนไม่รู้
ก็คือไฟตัวนี้เขาจะแจ้งมา เวลาถ้ากลางคืนเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะ
จะส่องเลย
มันจะเป็นคำว่า ที อาร์ ดี นี่ดูที่มืออีกนิดนึง เห็นไหมคะ จะเป็นคำว่า ที อาร์ ดี เลย ถ้ามืดๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะ นี่เลย ตอนเย็นก็จะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ที อาร์ ดี เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คือ ที อาร์ ดี แท้นะคะ ถ้า ที อาร์ ดี แท้เนี่ยก็จะดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า แล้วเราก็กดปิดฝาท้ายไฟฟ้านิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าต่างจังหวัดที่สนใจรถเนี่ยสามารถโอนมัดจำเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ซื้อรถได้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้เนี่ยพร้อมจะให้คุณเป็นเจ้าของได้ทุกๆคันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนถ้าคุณลูกค้าของหญิงที่อยู่ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูรถ แล้วก็มาทดลองขับที่ร้านได้เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ แถวสมาคมชาวปักษ์ใต้เลย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่สะดวกก็แจ้งหญิงได้เลยนะคะ สามารถ inbox เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะโอนมัดจำได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้เองเนี่ยราคาพิเศษที่หญิงตั้งขายเนี่ย เหลืออยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยต้องแจ้งเลยว่าเป็นสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโล หญิงย้ำอีกนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner ตัวรุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโล เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ส่วนถ้าใครต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ คลิปวันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ